สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับวันนี้มารีวิวดอกลำโพงยี่ห้อ P.AUDIO นะครับก็ทำมารุ่นใหม่เนาะนะครับตัวนี้จะเป็นดอก 18 นิ้วนะครับโครงปั๊มนะครับ โครงปั๊มนะครับ ก็เป็นดอกยี่ห้อ P.AUDIO รุ่น EX นะครับ 18-1000S นะครับผมนะตัวนี้ราคามือแรกจะอยู่ที่ 2,800 บาทนะครับแน่นอนนะครับดอกลำโพงยี่ห้อ P.AUDIO ราคาก็จะสูงอยู่แล้วนะครับถ้าเทียบกับทุกยี่ห้อนะครับจะสูงอยู่แล้วนะครับกำลังวัตต์ก็จะอยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับผมนะ 1,000 วัตต์นะครับ ตัว กระดาษนะครับก็ทำออกมาได้ดีโครงก็เป็นโครงปั๊มธรรมดาแต่ก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีนะครับแม่เหล็กใหญ่หนานะครับผมนะก็แม่เหล็กก็ถือว่าทำออกมาดีนะครับขั้วต่อลำโพงขั้วต่อสายลำโพงนะครับก็จะเป็น ขั้วดำแดงนะครับแบบขันเกลียวก็ถือว่าดีนะดีกว่าบัตรกรีนะครับเนี่ย spider นะครับมี spider นะครับตัวครอบสะดือก็ถือว่าเป็นงานที่ดีนะครับราคา 2,800 บาทเนาะนะครับแล้วแต่ลูกค้าจะชอบเนาะนะครับ 1,000 วัตต์ครับ 1,000 วัตต์95 dB นะครับ voice นะครับ 3.9 นิ้วนะครับจะพูดว่า 4 นิ้วก็เลยก็ได้นะครับ 3.9 นิ้ว นะจะบอกว่า 4 นิ้วก็ได้นะครับเพราะว่า ส่วนมาก 18 นิ้วก็จะเป็น 4 นิ้วนะครับเป็น voice 4 นิ้วหมดนะครับ ก็งานดีครับใส่ตู้หน้าเปิดนะครับใส่ตู้มาตินนะครับเสียงดีนะครับตัวนี้นะครับก็เกรดอะไรก็ถือว่าดีนะ P ก็จะทำยี่ห้อ 1000S นะครับ300 500S มานะครับโอ้เขาทำมา เป็นรุ่นเดียวกันเลยนะครับถ้าใครที่ชอบคุณภาพเสียงที่ดีก็แนะนำดอกลำโพงรุ่นนี้เลยนะครับ ราคา 2,800 บาทหรือว่าใครชอบยี่ห้ออื่นก็ ถ้ายี่ห้ออื่นราคานี้ก็จะได้โครงหล่อเลยนะครับแล้วแต่ความชอบนะครับผมนะ ลำโพง P เขาก็มาตรฐานเขาอยู่แล้วนะครับเขาทำออกมาแต่ดอกตัวนี้แนะนำใส่ตู้หน้าเปิดนะครับจะโอเคสุด นะครับแนะนำใส่ตู้หน้าเปิดเสียงนะครับอรรถรสในการฟังก็จะดีนะครับกระดาษนะครับวัสดุนะครับอุปกรณ์ที่เขาใช้ก็ถือว่า คุ้มค่าคุ้มราคาเนาะนะครับอย่างที่ผมเรียนแจ้งนะครับว่าดอกยี่ห้อ P.AUDIO นี้ราคามันจะสูงกว่า ดอกยี่ห้ออื่นอยู่แล้วนะครับผมนะเพราะว่าดอกบอกเขามัน แบรนด์ดังนะครับแบรนด์ดังก็ถือว่าทั้งขายในไทยทั้งส่งออกนะครับนะ P.AUDIO นะขายในไทยด้วยส่งออกด้วยนะไม่ธรรมดานะเป็นบริษัทที่ส่งดอกลำโพงที่ใหญ่เหมือนกันแล้วก็เขาก็มาตรฐานของเขาก็ถือว่าดีนะครับนะก็ถือว่าดีแต่ถ้าถามว่าโรงงานผลิตดอกลำโพงใหญ่ก็เป็นโอบอ้อมนะครับนะดอกลำโพงโอบอ้อมก็เป็นโรงงานที่ใหญ่เนาะแต่ถ้าเป็น P เนี่ยก็จะยอมรับนะครับในต่างประเทศด้วยนะครับผมนะขายดีนะครับไม่ว่าจะส่งอินเดียนะครับ หลายที่นะ P ส่งเมืองนอกนะครับบางรุ่นP.AUDIO เขาทำดอกลำโพงนี้เขาก็ส่งนอกกันแต่ว่าบางยี่ห้อบางรุ่นก็ไม่มีขายในไทยด้วยซ้ำไปนะครับ พวกดอกแหลมดอกอะไรบางตัวก็ไม่มีขายในไทยก็ทำส่งนอกอย่างเดียวนะครับอยากให้รีวิวเดี๋ยวนำมารีวิวนะครับผม